สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูน วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นตู้อบลมร้อนนะครับเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะครับเนาะ ของเราซึ่งก็เรียนตรงๆนะครับว่า มันมีการปรับมาเรื่อยๆปรับแบบมาเรื่อยๆนะครับเนาะ รายละเอียดนะครับคำว่าตู้อบลมร้อนนี่คืออย่างนี้ครับมันเป็นตู้อบที่ใช้เตาแก๊สใช้แก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ พ่นความร้อนเข้าไปเป็น burner นะครับเข้าไปในตู้อบนะครับเนาะ เพื่อให้เกิดความร้อนครับผมตัว ตู้อบตัวนี้ ก็ใช้อบวัสดุได้ ทุกอย่างดีกว่าครับแล้วแต่ พืชผักสมุนไพรลำไย ปลาเนื้อแดดเดียวกล้วย สมุนไพรประจาขันขิงข่าพริก พืชสมุนไพรที่มีราคา โดยรวมมันได้หมดเลยครับไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนี่ยผมลองมาละลำไยผมก็ลองมาละ พวกพริกผมลองมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับอ่ะตัวนี้เป็นประตูเปิดปิดเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเดี๋ยวผมมาพูดถึงรายละเอียดนะครับเนาะทำจาก ตัวตู้นะครับทำจากวัสดุสแตนเลสเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีฉนวนเพื่อที่จะ ได้ save เรื่องความร้อน อ่ะ มีทั้งหมดอยู่17 ถาดนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผมปิดก่อนเดี๋ยวจะสูญเสียความร้อน เพราะผมเพิ่งเปิดเตาเมื่อกี้ผมตั้งอุณหภูมิตอนนี้ไว้ที่80องศานะครับเนาะ อุณหภูมิไปแล้ว43องศา เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดทีละตัวก่อนนะครับเนาะตู้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ150นะครับเนาะกว้าง150 150คูณ150สูง2เมตร50นะครับเนาะ มีล้อ สามารถเลื่อนไปตามจุดต่างๆได้นะครับเนาะใช้แก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงนะครับ มีกระจก ดูข้างในข้างในมีไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บนึง ไฟ เอาไว้ดู เสร็จมาดูรอบๆเครื่องนะครับเนาะ ถาดจะหมุนเองนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันได้สัมผัสกับทุกชั้น อันนี้ก็จะในนี้มีฉนวนนะครับ ส่วนพัดลมด้านหลังนี้นะครับเป็นพัดลมระบายความชื้น เพื่อนๆลองมองภาพตามเนาะตอนที่เราเอาลำไยเข้าไปอบหรือเอาเนื้อเข้าไปอบเนี่ยเนื้อเนี่ย มันยังมีความชื้นอยู่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกของการอบเนี่ยเราก็จะเปิดพัดลมเพื่อที่จะดึงความชื้นออกเมื่ออุณหภูมิได้ที่หรือว่าความชื้นของตัวที่เราวัสดุที่เรามาอบเนี่ยได้ที่แล้วเราก็ปิดพัดลมตัวนี้ เพื่อที่มันจะได้ไม่สูญเสียความร้อนนะครับเนาะ อันนี้พัดลมมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับ อันนี้เป็นชุด burner อะไรพวกนี้หาซื้อในไทยได้หมดนะครับชุด burner พวกนี้ หาซื้อ Shopee ได้หมดครับ มาดูทีละตัว ตัวนี้เป็นที่ตั้งอุณหภูมิที่ผมแนะนำเนาะก็จริงๆก็ไม่ควรจะเกิน90องศาครับผม มี timer เอาไว้ตั้งเวลา ผมตั้งอุณหภูมิตอนนี้80องศาตอนนี้ผมเปิดมาแล้วตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปนะ ก่อนผมอัดคลิปประมาณ2นาทีครับผมเปิดเพื่อนๆนับเวลาจากดูจากคลิปของผมถึงตอนนี้เลยนะแล้วก็นับถอยหลังไปอีก2นาทีเนี่ยตอนนี้ได้51องศาละ ตัวนี้ ปุ่มเปิดปุ่มตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดพัดลมด้านหลังที่ระบายความชื้นตัวนี้เป็นปุ่มจุด spark แก๊ส ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับพัดลมเอาไว้ กระจายความร้อน ให้มันทั่วถึงในเตานะครับเนาะปุ่มด้านบนตัวนี้เป็นการหมุนตัวถาดครับผม ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับเนาะ ต่างๆตัวถาดนะครับจะมีทั้งหมดอยู่17ถาด เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับขนาดถาดจะอยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวก่อนผมวัดดีกว่าผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ โอเคเราจะวัดเราจะปิด เสร็จเห็นไหมมือ ขนาดถาดจะอยู่ที่70เซนคูณ70เซนนะครับ ขนาดถาดจะอยู่ที่70เซนคูณ70เซนครับผมรอบของการหมุนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่เกิน10รอบต่อนาที น่าจะประมาณ8หรือ7อะไรสักอย่างครับผม ก็ ใช้มอเตอร์หมุนแล้วก็ไปผ่านตัว gearbox อยู่ด้านบนนะครับเนาะเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ1วิธีการให้ความร้อนเนาะ1ตัว burner นี่นะครับจะจุดไฟใช่ไหมครับหลังจากนั้นเสร็จมันก็จะเปลวความร้อนก็จะถูกดูดขึ้นตามท่อตัวนี้ ความร้อน จุด spark แก๊สจะอยู่ตรงนี้นะครับ ความร้อนก็จะมาตามนี้เพราะมันมีพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ มาเสร็จตรงนี้ มันก็พัดลมนะครับก็จะเป่า ความร้อนลง ฉะนั้นเนี่ยตามแผงตรงนี้เลยนะตั้งแต่ ตัวเนี้ยตลอดความยาวของตัวนี้ครับ ความร้อนจะเป่าเป็นแผงไปเลย จะเป่าเป็นแผงไปนะครับเนาะพ่นเข้าไปเพื่อให้โดนตลอดความสูงของตัวตู้อบนะครับเนาะ หลังจากนั้นเสร็จความร้อนก็จะถูกดูด เข้าตรงนี้อีกทีนึงนะครับเนาะ ครับผมมันจะเป็นความร้อนหมุนวนอยู่ในนั้นเลยนะครับเนาะ มองภาพออกใช่ไหมครับ ความร้อนเป่าตรงนี้ลงตรงนี้เสร็จแล้วก็กระจายเข้าไปในตู้อบพอในตู้อบเสร็จก็จะถูกดูด กลับเข้ามาอีกทีนึง ครับผมมันจะเป็นความร้อนหมุนวนลงไปนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมไม่ว่าจะเป็นระบบไฟอะไรทุกอย่างพวกนี้นะครับเนาะล้ออะไรพวกนี้เสร็จเนี่ยหาซื้อในไทยได้หาซื้อทาง Shopee ได้หมดเลยนะครับเหมือนกันครับ ตู้อบตัวนี้ในกรณีที่มันแน่นอนครับสแตนเลสอะถามว่ามันแพงไหมผมก็ตอบเลยนะว่าแพง17ชั้นขนาดถาดอยู่70เซนคูณ70เซนเพื่อนๆก็ลองไปเรียงดูได้เลยนะครับว่า มันจะเรียงผลิตผลทางการเกษตรหรือเรียงอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับเนาะ เหมือนกันครับในกรณีที่เพื่อนๆต้องการลดต้นทุนก็ติดต่อผมมาได้นะข้างใน เราก็สามารถที่จะใช้เป็นสแตนเลสได้ส่วนข้างนอกเนี่ยที่มันไม่สัมผัสกับอาหารเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเหล็กซิงค์ได้นะครับเนาะเพื่อลดต้นทุน ก็อย่างที่บอกครับตัวถาดเนี่ย ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเราก็ใช้เป็นอลูมิเนียม ก็ได้ราคาก็จะถูกกว่าเอาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆสแตนเลส304นะ1แผ่นที่ความหนา1มิลนะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 2,600 บาท ตู้ตัวนี้ เบื้องต้นเลยนะถ้าเป็นสแตนเลสทั้งตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 180,000ไม่เกินนี้แต่ทางนั้นเนี่ยต้องคุยกันเรื่องราคาอยู่จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 170,000 180,000ทั้งหมดนี้เลยนะครับไม่ได้รวมส่งเนาะ ตอนนี้66องศาแล้วครับ67ละ เป็นระบบง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆดูข้างบน เห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ยุ่งยากเลย เพื่อนๆอบผลิตผลทางการเกษตรในนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องเปิดตู้เพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนนะเราต้องการดูว่ามันแห้งไม่แห้งเราก็เปิดไฟเรามาดูได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปิดไฟ ไฟอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกอยู่ตรงมุมนะครับเนาะถ้าเป็นตรงกลางคืนจะเห็นชัดเลยครับเราจะเห็นข้างในเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งนะครับว่าแผงลมร้อนที่มันออกมามันจะอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับเนี่ย ตรงร่องตัวเนี้ยยาวๆเลยเนี่ย ลมร้อนจะวิ่งเข้าไปตลอดความยาวของชุดถาดหมุนเนี่ยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดลำพูนเนาะในกรณีที่อยากจะลองอบ อะไรนะครับเนาะถ้าอยู่ลำพูนเหมือนกันนะลองเอามาได้เลยนะครับผมไม่คิดอะไรมากอะค่าไฟผมไม่เอาผมแค่ขอแค่ค่าแก๊สแต่ถ้าง่ายสุดเพื่อนๆไม่ต้องอะไรเลยเพื่อนๆเอาแก๊สมาเลยยกถังแก๊สอย่างนี้มาเลย1ถัง นะครับเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันนะครับเขาแล้วผมอบลำไยนะ1ชั่วโมงมันจะลดไปอยู่ประมาณสัก0 ตีสัก 0.5 กิโล ลำไยนะครับเนาะก็ เพื่อนๆมาลองได้เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดลำพูนยกถังแก๊สมาเลยเอามาลองที่นี่อบจะได้เห็นประสิทธิภาพตอนนี้อุณหภูมิ72องศาละ ไม่ถึง10ประมาณสักไม่เกิน10นาทีเพราะว่าผมอัดคลิปไม่ให้มันเกิน10นาทีนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรยังไงทักมาได้นะครับเบอร์โทรผมนะ063 969 4639ผม1นะครับ โทรมาถามได้เลยไม่ต้องซื้อโทรมาคุยรายละเอียดได้เลย063 969 4639ครับผมสวัสดีครับ